สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับมื้อนี้ก็ได้ วันไปใส่ด่างครับผม ช่องก็บ่ได้ไปนำดอก ไปก็เป็นครึมๆฟ้ากับคุ้นฝนเป็นเหลี่ยมยาบเงียบยาบเงียบ แต่ก็บ่ตกแต่ก็บ่อยากให้ไปเพราะว่าเฮาถือกล้องถือหยังมันก็เป็นอันตรายครับผมก็เลยไปใส่เบิ่งว่ามัน สิถือคือบ่ถือโดนแล้วบ่ไปใส่เทียมนะครับ <laughs> ก็บ่ได้หลายคือเก่าก็ได้พอได้อยู่ได้กินแหละครับ
สิเฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่มื้อนี้
ป่นเลยครับมื้อนี้ได้หน่อยคือป่นได้หลายคือต้ม
ป่น ได้ปลาบูปลาบูกับปลาเข็งจ้ะ
ครับ ป่นปลาบูครับมื้อนี้โอ้แซ่บคักเลยจ้ะ
อันนี้บักพริกขั่วแล้วเนาะพ่อใหญ่
พริกเฮาขั่วเฮายังแล้วเลยป่นเลยครับบาดนี้ แต่ตอนนี้ก็จักสิตกบ่ตกดอกครึ้มอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่นี่ล่ะ
มื้อนี้ป่นปลาพ่อใหญ่
มื้อนี้ป่นปลาเลยครับมื้อนี้ ปลาป่นเด้อครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่กินดอกปลาบูก็ได้แต่ว่าผมว่า
เอากางออกเด้อพ่อใหญ่
ก็กินอยู่ดอกเฮาก็ป่น ป่นก็แซ่บ
คนละคนก็ว่ามักปลาบูนี่ล่ะป่นมันแฮ่งแซ่บมันเนื้อหลายว่าซั้นเพิ่นว่า
ครับ ก็ปลาวิทันนี่ซื่อดอกพี่น้องเฮาก็ <laughs> คนก็ว่าปลาอีเอี้ยอีไอ้ก็บ่กินไปก็เอ้ามันก็
ปลาคนเพิ่นว่า
ครับ ก็เป็นของธรรมดาดอกบ่เป็นหยังดอก คือสืบ เรื่องต่อมา
ปลาเข็งเป็นตามันค่ะ
ปลาเข็งจังไหนมาใจหน่อยใจถอย เห็นแต่ปลาซิวบัดนี้ไม่พ้อปลาเข็งครับพยายามยามมื้อเช้าตัดสวดพอรอไปเรื่อยอยู่
มีแต่ตัวใหญ่แต่ว่าหั้งตายเนาะ
จะมันเป็นแนวใดล่ะเว้ย ปลาเข็งก็เจ้ามักแต่ที่ป่น ว่าปลาเข็งถึกลักษณะกับป่น ป่นกินกับบักเขียคืนเด้อแนวมันจังคัก
โอ้ปรุงไปพ่อใหญ่
ปรุงแล้วดีครับ
หอมเราก็ใส่ตั้งแต่พอมันเราตำพริกเนาะพ่อใหญ่
พอแล้วนี่คือป่นปลา ตำแหลกหลายก็บ่แม่นป่น บางคนเขาเจ้าบ่ตำนี่ดิเพิ่น เขาก็ โอ้ซิมมันจะบาด
ซิมนะพ่อใหญ่
กินได้กินต้องซิมนี่ครับคันบ่ซิมเราบ่จักจางจักเค็มนี่ เห็นแต่ปูหมอเนาะเมียป่นปลา ถอกออกเขาเจ้าเนาะเขาเจ้ามาส่งอันมาปรุงเคียงอยู่ในถ้วยเนาะ จ้ำกินจ้ำกินกินกับเขานะ ยังได้ถามว่า เท่านี้ข่อยบ่ทันได้ปรุงเคียงอีหยังนี่ว่านะเจ้าจางเจ้าเค็มบ่นะจักแล้ว
<laughs>
<laughs> กินว่าซั่นนั่นล่ะนั่นก็ได้โอ้ยนี่เขาเอิ้นว่าคนบ่จักจางจักเค็มเนาะซั่นว่า นี่มันยังแซ่บคักพี่น้องเอ้ย
เป็นจั่งใดพ่อโอ้ยแนวกินแล้วเนาะพ่อใหญ่บัด
เรากินแล้วเด้อครับมาเด้อครับบัดนี้มากินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่ครับนี่ก็มีผัก
อันนี้ส้มผักเสี้ยนจ้ะ ป่นปลาต้มหน่อไม้จ้ะหน่อไม้เซิ่มเนาะพ่อใหญ่ นี่จ้ะ
หน่อไม้ต้ม
ของอยู่สวนเนาะหน่อไม้ต้มหน่อไม้เซิ่ม
ว่าเสริมเขาเจ้าบ่จักเด้
แม่นบ่
โอ้ยบ่ว่าแตะเมียนเหรอ
ติ
หน่อไม้เขาเจ้าเอิ้นหน่อไม้ต้ม คันเอิ้นว่าเสริมนี่เสริมแบบใดเขาเจ้าสิว่าอะไรนี่บ้านนี่
เออ
บ้านเฮาก็แม่นอยู่กันว่าเสริมเสริมเสริมคือต้ม นี่ครับ อันนี้บักเขียกับบ่แม่นบักเขียน้อยใหญ่ ผู้ลางคนเขาก็เอิ้นบักแข้ง ผู้ลางคนก็เอิ้นบักเขียพวง นี่ล่ะอันครับมากเดียวกันนี่ล่ะครับพี่น้อง
บักเขือแข้ง
มาครับมาทุกผู้ทุกคนเด้อครับบัดนี้
กินข้าวนำกันจ้าพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
นำกันป่นปลาปาด ก็จะมาป่นกระดกกระเดียด เนี่ย จำเลยพี่น้อง
โอ้ยคำใหญ่ๆเนาะพ่อใหญ่อู้แซ่บสุดยอด โอ้ยกินข้าวพี่น้องเอ้ย
เยอะหน่อย
ไม่เสิร์ฟนะพ่อใหญ่ มาใหม่ว่าทันได้ออกหลายอยู่ฝนบ่ดีเด้อพ่อใหญ่
คือทำไมเขาบ่ได้เลี้ยง ได้ปรุงได้แต่งอีหยัง เขาจะเอิ้นว่าเกิดตามธรรมชาติ เนี่ยปีนึงยังเกิดแต่นึง คันได้เกิดเราก็เกิดโดนกันนะครับ คือกับดอกแค่เอาเฮาเนาะบ้านนึงเขาเจ้าเอิ้นดอกแค่เอาบ้านนึงเอิ้นดอกแค่ทง ดอกแค่มันมีหลายชนิดคือกัน นี่ครับมันก็ถือหน้านี่ละป่นปลาป่นกบ หน้าเฮ็ดให้เฮ็ดนะ พ่อแม่เฮาก็พากินแบบป่นปลาป่นกบอยู่ไร่อยู่ตรงอยู่ทางสิละ ก็เป็นต้องนึกไว้
แมงวัน
แมงวันก็เป็นของธรรมชาติละ เจ้าเอิ้นว่าของคู่กัน เมื่อตาขึ้นมากินข้าวกินน้ำเป็นนี่จากรถแมงวันได้ก็ได้ โอ้ อันนี้ก็ปลูกเองคือกันเด้อครับ สำหรับคนคนนี่ ก็บ่มักกิน กับป่นกับเจียวแต่ว่าผมมักเด้อเพิ่นนี่ เนี่ย กินสดๆคุยกับ ป่นปลาเนี่ยปลาตัว หมดตัวนั้นตัวนี้ ตามกันไปเลยครับแถม3หน่วย นี่ ปลูกเองทำเองนี่ก็ได้ แต่ก็สิเป็นคือเพิ่นว่าอีหลี แม่นบ่ล่ะฮะ คือหัวตะเผ็ด
เผ็ดแม่ไปอะ
สูตรมันเห็นไหม ปกติแล้วผมปลูกพริกบ่ค่อยเผ็ดดิ วันนี้คือเผ็ดวะคือมันแรงคือจังไดวะ พ่อแม่ว่า เฮ็ดกับข้าวกันเฮ็ดป่นนี่ผักบ่อึด คันเฮ็ดแกงเฮ็ดอ่อมบ่มีผักกินกับเด้เขาเจ้าว่าคันเฮ็ดป่นนี่ บ่อึดแต่ผักกินกับเขาเจ้าว่าแม่นของเพิ่นยืนน่ะ
อ้าวฝนคือสิบ่ทันได้ฮอดค่ำเด้อพ่อใหญ่คือมืดเข้ามืดเข้า
ธรรมชาติ บ่ได้ว่ากันหรอก
มืดมาแล้วก็ไปอีกคือเก่า
<laughs>
ฮ้องตึมๆมาแล้วก็หายไป
ก็เพิ่นพรมแดนเราเพิ่นว่าจั่งซี้ดิ ต่อไปนี้เราต้องซื้อเสียกหลายๆเพิ่นว่า ซื้อไปหยังครับเพิ่นน่ะก็แต่ไทบ้านมาเนาะ ซื้อมาผูกก้อนเมฆไว้เพิ่นว่า บ่ต้องให้มันหนีไปไสคันมันอยากตกแต่มันตกใส่หน้าเฮานี่แหละนะ นี่แม่นความเล่าอยู่ดอกมื้อนี้ขึ้นมาแล้วก็ไหลหนีเฮาเลยว่าซื้อเสียกมาหลายๆเราว่า แปลกเล่าอยู่ดิ มาก็มา
บ่หาสิหามาเผาไว้ถ้าสุกแล้วบ่มีตามนี้เลยบ่ได้ กินกับหน่อไม้ก็เผ็ดแล้วเนาะพ่อใหญ่
เผ็ดก็บ่เท่าไหร่กินกับป่นกับแจ่ว แต่ว่าอย่าตำบักหุ่งก็บ่ฮ้อนเด้อ
<chuckles>
อันเพิ่นต้มหน่อไม้นี่ พี่น้องเบิ่งกุ้ย พ่อแม่เฮ็ดให้กินได้กี่บ่แม่นป่นปลาจังซี่เดะพี่น้อง เพิ่นไปสอนฮวกสอนน้ำมันกลางกันแท้แม่งบ่ได้ลงสอนเด้เอาหวิง ย่างถึงหลังกันแท้แล้วเอาอันแล่นข้างเดียวนั่นแหม
แทงมันแทงบ่
ป๊าด เจ้าก็แมงหนางามเจ้าก็แมงจิตเต่าเจ้าก็แมงหนวดหนงเจ้าก็แมงอิหยังกันตัวยาวๆมันนั่นแหม
แมงอีด
เขียดแต่หนวกไอ้หน้าว่าซั่นบัดนี้เพิ่นไปป่นเพิ่นบ่ตำแดกเด้พี่น้อง
กับแมงดาหน่อย
แมงดาน้อยตัวซ้ำนิ้วก้อยนี่หยังนั่นเพิ่นป่นใส่กัน เพิ่นก็ได้ผักกะแยงมาใส่บ่กินซะบ่หอมกุ้มที่ปุ่มแดนอยู่บาด ป่นเหลียวหัวผมว่าเผยเด้หัวกบน้อย เพิ่นบ่ตำแหลกว่าซั่นเถอะ มากินกับ หน่อไม้ต้มซะมาแซ่บคักแท้หน่อไม้อั่นเขาเจ้าก็บ่ได้ปลูกเด้บ่ได้ปลูกเขาเจ้าไปสับเอา
หน่อไม้ไผ่ป่าเด้ หน่อไม้ไผ่ป่าแซ่บ
เออมีหนามไหม
หน่อไม้ไผ่ป่า มื้อนั้นหน่อไม้นางดินมันสิแซ่บ
หน้าผม5 กิโลเนาะ จากบ้านไปหาหน้า5 กิโลเนาะ แม่ได้เจ้าของเขาไป ไปหน้าก็เจ็บท้องเจ็บไส้ก็อยากกินเขาก็ได้แต่ก็บ่ว่าเพิ่นหรอกไถปลดก่อนเพิ่นนั่นไปส่งไปสับหน่อไม้ไปถ่าเพิ่นนั่งจะได้เฮ็ดเพิ่งมาจากตาเพิ่นเนาะ บัดนี้เพิ่นบ่ไปส่งเขาซื้อบัดนี้
เหมือนกัน
แต่ว่าแม่สิฮอดนาเนาะ เพิ่นเอาหวิงกับผู้ไปพร้อมบัดนี้ สอนตั้งแต่บ้านฮอดนาบัดนี้ไปฮอดป๊าด ว่ามันเครื่องคุพี่น้อง
แต่กินบ่คืออยู่นี่เนาะ
จักว่าฮวกอีหยังแหน่เดิ ฮวกเขียดโม่เขียดนาฮวกกบฮวกเขียดตำปาดแมงอีดแมงระงำ โอ้ยเจ้าก็แมงหยังแหน่ก็จะว่า จำมันคักซะ ผมอยู่หน้าไถแล้วผมก็ เมียพระธรรมส่งของผมก็ไปหาสับหน่อไม้เนี่ย เจ้ากับแปลกก็ดิปลาได้กินปลาไงเนาะ กับผมนี่ กินเขาจะได้มาแสบกระดกกระเดียดเลย คนปลาบูก็ปลาเข็งมานี่แหม่ <laughs> บักเจียเคี้ยก็เหลียวน้อยเดียวบักเจียบ่เคี้ยก็เหลียวน้อยเดียวแต่บักเจียพวงผมกินหมดเลย ส้มผักเสี้ยนเฮ็ดให้หน่อยแซ่บแซ่บส้มผักเสี้ยน ส้มเท่าใดยังแซ่บกว่าแนวอื่นเทิงต้มหน่อไม้อีก
ซดน้ำพ่อใหญ่
ส้มผักเสี้ยนก็ต้องซดน้ำตัว นี่น้ำส้มผักเสี้ยนเด้อพี่น้อง คันลองมึงเด้อครับคันคือป่นแล้วนี่ คันเรากินข้าวแล้วปุ๊บนี่มอมเข้าไปแล้วซดน้ำส้มผักเสี้ยนที่ส้มนี่โอ้ย
กินว่ายังกินแต่ข้าวเจ้าบ่ค่อย
โอ้ย
<laughs> ตัว <laughs> ไทบ้านเชียงเหียนกินน้ำส้มผักกับข้าวเจ้านะ
นี่ บ้านไหนก็กินได้หมดละ คือส้มผักเสี้ยนนี่ มันสิแซ่บน้ำมันกับตอนมันหลายที่สุด
เพิ่นมักซดน้ำ
ส้มผักเสี้ยนบ่ซั่นเขาเจ้าสิเอาไปแสดงหนังย้อนว่า ส้มผักเสี้ยนติเนาะ นี่ล่ะมันแซ่บคักอีหลี <coughs> ผักเสี้ยนก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ด ยุ่งกันยากหยังนี่ครับบัดนี้เกิดอยู่นำรอบบ่อเป็ดเต็มอยู่ครับบัดนี้ ก็คั่นลงไปคันเฮาเหลืออยู่ให้กิน หรือว่า เฮากินบ่ไหวมีพี่มีน้องเฮาก็แบ่งกันไปอยู่ไปกินครับคือส้มผัก บ่มันขายก็ขายบ่เป็นดอก คันมันก็พอได้อยู่ได้กินคันผู้เขาเจ้าเฮ็ดขายอีหลีนี่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแปลงเลยดิอันนี้คือจะเกิดมันก็เกิดไปบาดเนี่ย เพียเกิดอยู่ใต้ท้องรถมณฑลจอดรถไฟส้มผักเสี้ยนเกิดอยู่ใต้ท้องรถเต็มอยู่ ครับมื้อนี้ก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ การคิดว่าหยังก็บ่ทันรู้หลายหยังก็ดอกกระเดียดอกเพราะว่าก็ ท่านได้เฮ็ดได้หาหยังอิหยังก็ดอกกระเดีย ฟ้าฝนก็บ่ทันได้อำนวยไว้ใช้บันได ก็ ตกแน่บ่แน่ ถามไผแล้วก็ว่าบ่ตก มันนี่ก็กินข้าวกินน้ำแล้วมันบ่ตกก็เรื่องของมันละ อีกจักหน่อยก็ตกแล้วครับฟ้าฝนก็ได้ก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนเลยว่าเขาเจ้าเบิ่งคลิปเบิ่งหยังหรือว่ากดไลค์กดแชร์จังซี่ก็ ให้มีแต่ความสุขความเจริญกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับบ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกล หรือว่าอยู่ต่างประเทศต่างมานะบ่ว่าพ่อว่าแม่บ่ว่าลูกว่าเต้า ความเคารพนับถือตอนทุกผู้ทุกคนก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ไล่จาก โควิด ก็หยังกระซังทุกผู้ทุกคนจะหายไปไกลไปตองเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ